Ya Allah, Ya Allah, si sebenzako ya Allah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
ค่ะวันนี้เราคุยกันนะคะวิธีการส่งเสริมการเรียนรู้ให้บุตรหลานของเราที่อยู่ในวัยแรกเกิดถึง2ขวบมี พัฒนาการสมวัยเพราะฉะนั้นก็คงสงสัยนะเอ๊ะพัฒนาการกับการเรียนรู้ต่างกันอย่างไร ในความหมาย การเรียนรู้ที่เราได้บอกไปแล้วว่าการเรียนรู้จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของร่างกายในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์นี่คือพัฒนาการที่เกิดขึ้นในกระบวนการเรียนรู้ให้มีพัฒนาการสมวัย
ค่ะ
ค่ะแม้กระทั่ง คุณเบบีแรกเกิดถึง3เดือนนะคุณเบบีก็สามารถที่จะพูดบอก ด้วยการร้องด้วยสีหน้าด้วยแววตาแววตาสามารถบอกได้ไหมคะ
ค่ะสามารถบอกได้ค่ะท่านอาจารย์มาเรียม
เช่น
ถ้าแววตาตาโตโตใสๆเนี่ยก็คือให้ความสนใจแสดงว่า รู้สึกดี
เธอตื่นตัวเธออยากรู้
ใช่ค่ะ
อยากเล่น
แต่ถ้าเกิดแววตาที่ใกล้จะปิดนี่คือง่วงนอนนะคะอาจารย์มาเรียม
แล้วผู้ใหญ่ล่ะคะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็เป็นเหมือนกันค่ะ
อันนี้เราเห็นเลยพัฒนาการที่ต่อเนื่องมา
ค่ะ
นะจากเบบีจนถึงวัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุก็นั่งหลับแล้วล่ะค่ะนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหลับนะคะดูรายการเรา
<laughs>
ได้ทั้งความรู้และเป็นความดีอินชาอัลลอฮ์ค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าเอ๊ะคุณหนูวัย3เดือนเข้า6เดือนเนี่ยเขาก็อยากทำอะไรได้มากขึ้นละ
ค่ะ
ค่ะเขาทำอะไรได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะก็สำหรับวัย3เดือนถึง3เดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในช่วง3เดือนน่ะ
ขวบปีแรก
ครบปีแรกนะคะก็ยังอยู่ในช่วงของ การเรียนรู้ความแตกต่างของสิ่งต่างๆจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างแหละค่ะท่านอาจารย์มาเรียม
สิ่งต่างๆใช้คำพูดดีมากนะ
ค่ะ ใช่กิจกรรมในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการมองดูสิ่งต่างๆค่ะ
ค่ะ มองแล้วก็อะไรคะสัมผัสทั้ง5กลับมาเลยนะคะเน้นย้ำเลยนะจะดูพอดูแล้วก็อยากจับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อยากสัมผัส นะสัมผัสด้วยการ หยิบจับด้วยแล้วก็ใช้ปากงับด้วย
ค่ะแล้วก็เอาใส่ปาก
นะใส่ปากนี่เขาไม่ได้ชิมนะ
<laughs>
แต่เป็นการเรียนรู้ที่เขาอยากสัมผัส
ค่ะ
ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เรียนรู้ต่อเนื่องเป็นในเรื่องของรสชาติและเปรี้ยวหวานมันเค็ม
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของอะไรอีกคะ
แล้วก็ในเรื่องของการได้ยิน
ค่ะ
ค่ะท่านอาจารย์มาเรียม
นะมีเสียงกุ้งกิ่งด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อะไรอีก
การได้กลิ่น
ได้กลิ่นนะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เราคุณพ่อคุณแม่ควร ให้ความสำคัญกับทุกๆเรื่องแต่ว่ากินตัวกินปากก็ต้องระวังด้วยนะ <laughs> ถ้าเกิดคุณหนูวัย2ขวบเนี่ยก็จะโอ๊ยเหม็นปากแต่เบบีเนี่ยก็พูดไม่ได้เห็นใจเขามากเลยอ่ะถ้าปากเราเหม็นน่ะนะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ฟังแล้วรู้สึกไงบ้างลืมนึกไปเลยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ลืมนึกไหม
จริงๆแล้วในส่วนนี้นี่เด็กๆเขาสามารถเรียนรู้ได้นะคะว่าเขาจะเติบโตมาเป็นแบบไหน
อ่ะใช่ใช่ใช่
ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากแค่ไหน
ใช่เริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มจากที่บอกกับคุณผู้ชมไปนะคะครั้งที่แล้วตอนที่แล้วว่า ถ้าเขาฉี่เขาก็จะร้องเขาบอกไม่สุขสบายคุณพ่อคุณแม่ก็รีบไปเปลี่ยนทำความสะอาดให้เธอแต่ก็โอ้มีความสุขเขาก็จะเป็นคนที่ไม่หมักหมม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ปล่อยก่อนเนอะโอ้โหยังไม่เต็มเลยแพมเพิร์สแผ่นหนึ่งไหลตั้งเก็บไว้ก่อนนะฉี่จนหนักเต็มอึ้งเลยค่อยเปลี่ยนเนอะเดินห้อยอย่างเงี้ยคุณหนูก็จะเป็นคนหมักหมม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็น ข้อสังเกตนะคะว่าสมัยรุ่นดิฉันนะ50เกือบ60ปีแล้วแก่แล้วนะเกือบ60แล้ว สมัยก่อนแพมเพิร์สยังไม่ค่อยมีเห็นประจำไม่ได้นะไม่รู้จะใช้แพมเพิร์สป่ะนะก็ส่วนใหญ่สมัยก่อนก็ใช้กางเกงใช้ผ้าอ้อมนะเพราะนั้นพอเปลี่ยนนิดนิดหนึ่งเนี่ยต้องเปลี่ยนละ
ค่ะ
แต่ตัวแพมเพิร์สเนี่ยซึมซับหลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งนึกออกไหมคะ
ค่ะ
ก็เป็นการ ซึมแช่อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะเป็นลักษณะนิสัยที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็คงต้องปรับกันอีกว่าพอโตมาไม่ได้แล้วนะหนูจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับ ปฏิสัมพันธ์หรือว่า เขาเรียกอะไรความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันของคุณพ่อคุณแม่ของคุณลูกของคนในบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของอันนี้ในส่วนของลักษณะการเรียนรู้ที่ดีอะค่ะท่านอาจารย์มาเรียนในช่วงแรกเนี่ยคือเราได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของประสาทสัมผัสทั้ง5ไปแล้วอะนะคะเขาบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอก การเรียนรู้ที่ดีเนี่ยต้องมีความหลากหลายครอบคลุมทุกมิติของชีวิตมนุษย์
อ๋อใช่ถูกต้องเลยนะคะนี่เป็นเรื่องใหญ่ เป็นความหลากหลายพระองค์อัลเลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีพระบัญชาว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์มาในสัดส่วนที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีหลายๆอย่างเพราะนั้นสัดส่วนต้องมีหลายอย่าง
ค่ะ
อย่างเดียวคงไม่ใช่สัดส่วนนะ
ค่ะ
ก็มีหลายๆอย่างที่มาเป็นสัดส่วนกันอาหารก็ต้องหลากหลาย แล้วก็ของเล่นก็ต้องหลากหลาย
ค่ะ
เราก็จะได้ยินคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกได้นะดูสิเนี่ยของเล่นเพิ่งซื้อมาไม่นานนะไม่เอาละโยนทิ้ง
อ่าค่ะ
อยากได้ของใหม่เพราะของใหม่มาตื่นตาตื่นใจ
<laughs>
นะนั่นคือความหลากหลายที่เขาอยากเรียนรู้ค่ะ แต่เขาอยู่อันนี้อันเดียวนะเหมือนดิฉันนะมีลูกบอลมาให้คุณผู้ชมดูอยู่ลูกเดียวตลอดเวลานะคุณผู้ชมเดาออกใหม่และลูกบอลลูกนี้
อ่า มันเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ของเขาไหมคะท่านอาจารย์มาเรียนว่าถ้าเกิดเขาถูก
ค่ะ
อ่า ถูกอยู่ในการเรียนรู้เพียงแค่อย่างเดียวเขาก็จะจดจำแค่สิ่งเดียวแต่ถ้าเกิดเรามีอะไรที่หลากหลายขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีมุมมองที่แตกต่าง
ค่ะ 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 เนี่ย ใส่ปากกาเข้าไป ใส่ปากกาเข้าไปอีกคุณลีลามีปากกามีลูกบอล
ค่ะ
นะคุณลาก็เอามาเคาะกันได้ไหมเอามาเขียนได้ไหม
อ่า
นะแล้วมีอันนี้อีกเข้ามาเนี่ยคุณลาเอาเนี่ยมาทำอะไรกันได้อีก
เอามาหนีบ ค่ะ
ค่ะ นี่คือ ความหลากหลายของการเรียนรู้ต้องมีอะไรให้เขาหลากหลายกว้างขวางเนื่องจากอะไรคะพัฒนาการของคนเรามีหลายด้าน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความแข็งแรงของร่างกาย
ค่ะ
เช่นในเรื่องของการหยิบจับของเล็กๆหยิบจับขนมก็ใช้กล้ามเนื้อเล็กๆนะคะแต่ถ้าเขาจะต้องใช้ตัวกิ้งคว่ำ
ค่ะ
ลุกยืนเนี่ยเขาต้องใช้กล้ามเนื้อใหญ่ๆของร่างกาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการอุ้มจับนั่งยืน
ค่ะ
นั่นคือการเคลื่อนไหวนะนี่คือการเล่นหลากหลายนึกออกไหมคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ ในเรื่องของการพูดสื่อภาษาเช่น คุณพ่อคุณแม่ละหมาด คุณพ่ออ่านเสียงดังเป็นอิหมัมเสียงนั้นก็ผ่านเข้ามากระตุ้นให้สมองได้ ขยายเครือข่าย นะเสียงที่นะเสียงอะไรอ่ะอันนี้เสียงอ่านของพ่ออันนี้เสียงพูดอันนี้เสียงนกร้องนึกออกไหมคะความหลากหลายก็ทำให้เกิดการตื่นตัวแล้วก็สร้างสาขาความฉลาดเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืมอันนี้ก็คือในส่วนของความหลากหลายมิติการเรียนรู้คือถ้าเกิดเด็กที่เกิดมาหรือว่าถูกเลี้ยงดูมาในลักษณะของตรงนี้เนี่ยจะมีมุมมองที่ค่อนข้างกว้างกว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงดูมาในลักษณะของระบบปิดระบบปิดก็คือถูกปล่อยปละละเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆถูกไหมคะท่านอาจารย์มาเรียม
ค่ะ วันตรงนี้เรามาทบทวนนะเอาให้แม่นเลยเอาให้แม่นเอาให้มั่นเลยคือหนึ่งการเรียนรู้ของเราเนี่ยหนึ่งต้องมีความรู้เพื่อให้เขาได้รู้
ค่ะ
นะเพราะนั้นถ้าสอนคุณหนูถ้าสอนคุณหนูต้องมีอุปกรณ์เด็กๆต้องมีอุปกรณ์ผู้ใหญ่ไม่ต้องผู้ใหญ่นึกอ๋อลูกบอลนึกออกลูกบอลกลมๆมีเล็กมีใหญ่มีนู่นมีนี่
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณหนูยังนึกไม่ออกบอลไหนบอลเป็นไงบอลแต่ว่าหยิบให้ดูอันเนี้ยเรียกว่าบอล <laughs> ลูกบอลลูกนะนึกออกนะคะ
ค่ะ แล้วคุณหนูก็จะจำว่าลูกกลมๆเนี่ยคือลูกบอลหมด
ใช่นะ อันนี้คือเราต้องมีความรู้แล้วก็ใช้อุปกรณ์เพื่อให้เขาเนี่ยได้รู้และเข้าใจ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขาได้ใช้ร่างกายหนูจับสิลูกนะอย่างเช่นเด็ก3เดือนก็ เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยนะเธอก็ยังกำไม่เป็นเธอก็ยังเขี่ยไปมาแต่พอสัก5เดือนเธอสามารถจับได้ละเราคุย3เดือนถึง6เดือนนะเพราะนั้นพอ5เดือน6เดือนเธอก็จับแบบนี้ได้ละ
ค่ะ
เริ่มจับหลุดบ้างจับติดบ้างเขี่ยไปมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาก็เติบโตมาอีกจนเขาจับได้แม่นขึ้นนั่นคือในเรื่องของร่างกายเรื่องภาษาเราบอกจับสิลูกจับแบบนี้นี่ไงจะพามือมาจับ
อืม
นะแม่ก็จะพามือลูกหนูจับเลยแม่พามือนะหนูอ๋อนะต้องงอแบบนี้เดี๋ยวหนูเริ่มงอมือเป็น
ค่ะ
ในเรื่องของร่างกายเรื่องของภาษาเรื่องของสติปัญญาก็เฉลียวฉลาดเพิ่มขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการมีสัมพันธภาพที่ดี
ค่ะ
นะแม่ก็กอดมั่นใจมั่นใจหนูทำได้หนูเก่งลูกหนูทำได้เก่งมากหนูจับได้นะถึงแม้จะจับไม่ได้เราบอกหนูจับได้
ค่ะ
นี่คือให้กำลังใจจับได้คือวันนี้ยังไม่ได้แต่อินชาอัลลอฮ์เนี่ยมันอยู่ในมือแล้วหนูห่อมือไปว่าหนูมีโอกาสจับได้
ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ค่ะ
อื มค่ะแล้วก็นอกจากความหลากหลายในส่วนของมิติของชีวิตแล้วนะคะที่จะเป็นในลักษณะของการเรียนรู้ที่ดีเนี่ยก็ต้องมี การเรียนรู้ที่ดีเนี่ยจะต้องมีลักษณะของผู้เรียนน่ะเป็นศูนย์กลางอะค่ะท่านอาจารย์มาเรียม
ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางก็คือให้เรา ตระหนักเสมอว่าเขาเนี่ยอย่างเช่นคุณลูกอายุ3เดือนถึง6เดือน เราจะไปสอนให้คุณลูกลุกขึ้นเดินเนี่ยคงไม่ได้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคุณหนูวัย3เดือนถึง6เดือนเนี่ยก็เพียงแต่ว่าจับคุณหนูนั่งนั่งเลยนะเดี๋ยวแม่อุ้มพ่ออุ้มหนูนะหรือว่าอันไหน เอามือจับผมนี่เรียกว่าผมนะแต่คงไม่ใช่จับหวีแล้วมาหวีผม
อืมค่ะ
ค่ะนอกจาก6ขวบหยิบหวีมาหวีผมได้แต่6เดือนยังไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นี่คือต้องนึกว่าเขาอ่ะมีความรู้มีความสามารถแค่ไหนเหมือนกับที่ยกตัวอย่างว่า เราเป็นผู้ใหญ่ แล้วมีคนมาขอเรียนรู้กับเรา
ค่ะ
นะว่าเอ๊ะเธอจะทำละหมาดถูกเปล่า
อืมค่ะ
คุณลีลาบอกไหนเธอลองทำให้เราดูหน่อยสิ นะเธอทำดีมากเลยแต่ท่านรอซูลบอกว่าเธอต้องล้างให้ทั่วมาถึงนี่เลยนะล้างมือล้างเท้า ค่ะนี่คือนึกถึงความรู้สึกอารมณ์ความสามารถที่เขามีอยู่ก่อน นั่นแหละคือยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง
อ
ไม่ใช่เอาตามที่ฉันบอก
ืมค่ะ
เธอทำแบบนี้สิเฮ้ยไม่ได้ไม่ถูกอันนี้ก็ยึดผู้สอนเป็นหลัก
ก็คือว่าเราก็จะต้องเข้าใจในส่วนของพัฒนาการของเขาด้วย
ค่ะ ความสามารถณขณะนั้นของเขา
อาค่ะก็ คือในส่วนของการเรียนรู้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของพัฒนาการถูกไหมคะท่านอาจารย์มาเรียมนั่นก็หมายความว่า
การเรียนรู้คือทำให้เรามีพัฒนาการสมวัย
สมวัยถ้าพัฒนาการบกพร่อง
ค่ะ บกพร่องแปลว่าการเรียนรู้นั้นบกพร่องไป
อืม
เช่นอย่างเช่น เด็กที่ไม่ค่อยมีของเล่น เพราะนั้นพัฒนาการในการสื่อสารภาษาความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ย ไม่ค่อยดี
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาให้ ของเล่นก็ไม่ค่อยมีไปดูอุ๊ยเขาเล่นกันไงอ่ะเราไม่มีอ่ะเป็นไหมคะ
<laughs> เคยเป็นค่ะอาจารย์มาเรียมเพราะว่าอันนี้คือความจริงนะคะที่เห็นได้ในปัจจุบันคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมักจะมองว่า
เป็นยังไงบ้าง
ก็ของเล่นคือไม่ได้มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตเท่าไหร่นะคะอันนี้ในมุมมองของคนเป็นพ่อเป็นแม่จะรู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองในการซื้อของเล่นอันนี้คือเรื่องจริงนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญว่าจะต้องซื้อของเล่นให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะว่ามันมีความสัมพันธ์หรือว่ามีความสำคัญต่อการเรียนรู้ของเด็กยังไงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ เด็กก็อยากได้ของเล่นแม่ก็ซื้อให้ตามใจลูก
ค่ะ
ก็จะมีประมาณนั้นด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะก็มี2ประเภทว่า1ไม่เข้าใจในเรื่องของคุณค่าของการเล่นเพราะเด็กๆนะคะในช่วง2ขวบปีแรกการเรียนรู้ของเขาคือการเล่น
ค่ะ อืมเขาเล่นยังไงบ้างคะ
เขาเล่นยังไงบ้างเอาอย่างที่เราบอกอันนี้ว่าการเรียนรู้กลับไปที่การเรียนรู้ว่าต้องมีปฏิสัมพันธ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแค่มองหน้าสบตาเราเห็นคุณหนูนะเหมือนทีมงานนำภาพให้เราดูเงี้ยเราก็จะเห็นว่าคุณหนูมองหน้าสบตาคุณพ่อ เขาก็เกิดการเรียนรู้แล้วนะอันนี้คืออารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีแล้วก็ทำให้เขาตะกุยตะกายอยากนะพ่อก็บอกว่าอันนี้ผมอันนี้ปากอันนี้จมูกนะอันนี้ขวดนมหนูอันนี้ของเล่น
อาค่ะ
ถูกไหมคะนี่คือสิ่งที่เข้ามาในกระบวนการเรียนรู้ในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
แค่แป๊บเดียวเนี่ยเขาเรียนรู้ได้ในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษา
ค่ะ
เขาก็เรียนรู้การสื่อสารภาษาสีหน้าแววตา
อ
คำพูดื
ม
เรียนรู้ในเรื่องของ การเคลื่อนไหวของร่างกาย
ค่ะ
นะ ก็เรียนรู้ในเรื่องของ การสื่อสาร เรียนรู้ในเรื่องของความเข้าใจที่มีความสามารถในการที่จะบอกความรู้สึกบอกความต้องการได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้อะค่ะท่านอาจารย์มาเรียมเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลในส่วนของนักจิตวิทยานะคะเกี่ยวเรื่องของพัฒนาการเขาบอกว่าการเรียนรู้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเกิดขึ้นจากแรงจูงใจค่ะแรงจูงใจเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะคะสำหรับในเด็กในช่วงวัยนี้แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่จะจูงใจให้เขาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างมีผลยังไงบ้าง
เมื่อกี้เราคุยกันในช่วง3เดือนถึง6เดือนก็ยังอยู่ในเรื่องของความปลอดภัยเขายังต้องการความปลอดภัยเขาช่วยตัวเองยังไม่ได้นะคะแต่พอมาสัก6เดือนถึง9เดือนเขาเริ่มที่จะอยาก
ค่ะ
เกาะยืนบ้าง
ค่ะ
นะคะจากนั่งแล้วมาเป็นคืบคลานแล้วมาเป็นเกาะยืนเพราะฉะนั้นความต้องการนี่แหละเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นพลัง
อื
ทำให้เขาอยากทำ
ม ค่ะ
เหมือนคุณลีลาหิวมากอะ
ค่ะ
นั่งอยู่เฉยๆจะหายหิวไหม
ไม่หายค่ะ
คุณลาต้องวางแผนคิดดิ้นรนว่ามีอะไรบ้างที่จะเอามากินได้
<laughs> ใช่ค่ะ
หาวิธีการแล้วไม่มีอยู่ข้างหน้าต้องทำอย่างไร
ค่ะ
ต้องเดินไปหาดิ้นรน
อืม
ค่ะ อันนี้ความต้องการทางร่างกายเป็นพลังขับดันทำให้คนเราเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็ บรรยากาศในบ้านที่เราคุยกันไปนะคะว่าเอื้อต่อการเรียนรู้มากน้อยแค่ไหน เช่นไม่ว่าจะเป็นของเล่นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
ค่ะ
ความอบอุ่นภายในบ้านอย่าลืมนะคะเสียงอัลกุรอานการละหมาดการทำกิจกรรมร่วมกันนี่คือ การที่มีกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นรับประทานอาหารร่วมกันละหมาดร่วมกันก็เป็น สิ่งที่มาส่งเสริมให้เขาเนี่ยมีความอยากรู้ มีพลังขับเคลื่อน
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีพระบัญชาไว้ในอัลกุรอานนั่นก็คือให้เราเนี่ยหมั่นเพียรพินิจพิจารณาใช้หูใช้ตาใช้สติปัญญากับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเหมือนกับในสุเราะห์อันนะสุเราะห์ที่16 อายะที่ 65 และ 66 ความว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม วัลลอฮุอันซะละมินัสสมาอิมาอัมฟะอะฮยาบิฮิลอัรฎบะดะเมาติฮาอินนะฟีซาลิกะ ละอายะตัลลิเกามียัสมาอูน และอัลลอฮ์ทรงประทานน้ำลงมาจากฟากฟ้าเพื่อให้แผ่นดินมีชีวิตด้วยมันหลังจากการแห้งแล้งของมันแท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณแก่หมู่ชนผู้รับฟังการตักเตือนเพื่อนำมาใคร่ครวญ
ค่ะ
ตรงนี้เราสามารถที่จะพูดบอกกับตัวเองได้อย่างชัดเจนนะอัลฮัมดุลิลละห์พระองค์ทรงให้น้ำลงมาสู่พื้นดินพื้นดินที่เราเคยเห็นแห้งแตกแยกนะ พอน้ำฝนลงมาพื้นดินก็ชุ่มฉ่ำนุ่มนวลจนกระทั่ง เมล็ดพืชโผล่ขึ้นมา
ค่ะ
เอาง่ายๆคุณลีลานึกถึงต้นสโหน่ได้ไหมดอกสโหน่
ค่ะ
เดิมนี้พื้นดินชายคลองชายบ่อชายน้ำแห้งแตกระแหง
แห้ง ค่ะ
พอน้ำมา เราก็จะเห็นต้น สโหน่
ค่ะ
งอกออกมา หรือว่าบ่อที่เคยแห้งแล้งพอมีน้ำเต็มบ่อ
ค่ะ
ต้นบัวก็งอกขึ้นมา
อาค่ะ
ค่ะนี่คือเดชานุภาพที่พระองค์ทรงสร้างเพื่อให้เราเนี่ยได้แสวงหาริสกีปัจจัยยังชีพณตรงนั้น
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นที่มาของปัจจัยยังชีพของเราอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ รำลึกถึงพระองค์อยู่เสมอ เป็นคนที่ใช้หูใช้ตาใช้สติปัญญาพิจารณาสังเกตเรียนรู้สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อันนี้สัมผัสได้เลยนะ
ค่ะ
ว่าเป็นวิธีการส่งเสริมให้ตัวเองบุตรหลานเนี่ยเป็นคนอยากรู้อยากเรียน พินิจพิเคราะห์ แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ตรงนี้เป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีจำได้นะข้อสุดท้ายว่าการเรียนรู้ของเรานั้นนำมาสู่ชีวิตจริงนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้าความรู้นั้นไม่ได้เอามาใช้เอาเหมือนเราเรียนภาษาจีน
อาค่ะ
แต่เราจะทำงานกับคนไทย
ค่ะ
ภาษาจีนเก่งไหมคะ
ไม่เก่งค่ะ
ไม่เก่งนะเพราะนั้นถ้าเราจะเก่งภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาเราเราต้องอยู่กับคนชาตินั้นถึงจะเก่ง
อาค่ะ
ค่ะเช่นเดียวกัน
ค่ะท่านอาจารย์มาเรียมคะอันนี้เนี่ย เขาบอกว่าเด็กปฐมวัยอะค่ะตั้งแต่แรกเกิดถึง5ปีเนี่ย จะมีชีวิตรอดแล้วก็เติบโตได้ด้วยการที่มีการพึ่งพาของพ่อแม่แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ช่วยเลี้ยงดูนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย อันนี้เป็นข้อคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านที่เจอกันนะคะแล้วเขารู้สึกว่าเขาบอกว่ารายการของเราเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะคะติดตามชม
อัลฮัมดุลิลละห์
แต่ปัญหาเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยเข้าใจในส่วนของการเลี้ยงดูลูกแต่ว่าสามีแล้วก็บุคคลรอบข้างไม่ได้ไปด้วยตรงเนี้ยค่ะเขาจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นความเห็นแตกต่าง
ใช่
ที่เห็นไม่ตรงกันคุณพ่อบอกเอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยลูกเราแม่บอกเฮ้ยไม่ได้ลูกเรามีปัญหาคุณตาคุณยายบอกเอ้ยไม่เป็นไรนะนี่แหละเด็กๆก็เป็นกันอย่างนี้แหละยังไม่โตให้โตก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะนั้นกลับมาตั้งหลักที่อัลกุรอานและอัลหะดีษแบบอย่างของท่านรอซูลนะว่า ท่านรอซูลให้เราดูแลบุตรหลานอย่างไร
ค่ะ
นะจงให้เกียรติกับลูกๆด้วยการอบรมให้คุณลูกที่มีมารยาทที่ดีงาม
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งถ้าคุณลูกทำอะไรไม่น่ารักเราบอกไม่ได้ลูกนะท่านรอซูลบอกว่าการที่เราจะให้เกียรติลูกการที่เรารักลูกเราต้องให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีมารยาทที่ดีงามนะท่านรอซูลบอกจงรักลูกและให้เกียรติกับลูกๆด้วยการ
ค่ะ
อบรมสั่งสอนให้เขาเป็นคนที่มีมารยาทที่ดีงาม เช่นคุณลูกส่งเสียงกรี๊ดกราดไม่ได้อัลเลาะห์ห้ามไม่ให้เสียงดังนะลูก
ค่ะ
ส่วนตายายจะบอกว่านี่เขายังเด็กไม่ต้องสอนบอกไม่ได้ท่านรอซูลบอกว่าลูกเราที่เกิดมาเนี่ยเหมือนผ้าขาว
อืมค่ะ
มันอยู่ที่เราเนี่ยจะวาดลวดลายตั้งแต่เกิดนะคะท่านรอซูลบอกไม่ได้บอกว่าลูก10ขวบแล้วค่อยวาดลวดลาย
ค่ะ
แล้วก็ท่านรอซูลก็บอกว่าการสอนคุณลูกอย่างต่อเนื่องให้มีพัฒนาการต่อเนื่องเนี่ยเหมือนเราสลัก
บ๊ายบาย สลามอะลัยกุมด้วย
ไว้ในหินอ่อน
อัสสลามุอะลัยกุมลูก
ค่ะ
นะโอ้อันนั้นเป็น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอ
เขาเรียกว่าความรู้ลักษณะนิสัยบุคลิกภาพนั้นเกิดขึ้นอย่างถาวร
ฮิวะบารอกา
ค่ะ
แล้วก็ตามหลักจิตวิทยาก็จะบอกเลยนะคะว่าในช่วง6ขวบปีแรกพัฒนาการของคุณลูกลักษณะนิสัยต่างๆบุคลิกภาพของเขาเนี่ยจะเกิดขึ้น 80% จากการเรียนรู้ของคุณพ่อคุณแม่คนในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อเขา เข้าสู่โรงเรียนวัยเรียนจริงๆก็คือ7ขวบเขาก็จะมีความอุตสาหะพยายามตามที่เราได้วางกฎระเบียบวินัยไว้ให้เขา
อืมค่ะ
เพราะนั้น คุณแม่รายนี้ที่ถามมาเนะให้เรากลับมาตามแบบอย่างของท่านรอซูลท่านรอซูลบอกว่าให้เราดูแลลูกอย่างไรนะแล้วก็กลับมาที่อัลกุรอานที่พระองค์ทรงมีพระบัญชาไว้ในซูเราะห์ลุกมานอันนี้เราก็จะเข้าใจเลยนะว่าเราจะต้องดูแลคุณลูกอย่างไร
ค่ะ
ค่ะส่วนคำพูดบอกของคุณพ่อของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของคนอื่นๆอันนั้นก็เป็นความเห็นส่วนตัว
ค่ะ
แต่เราต้องกลับมาที่อัลกุรอานแล้วก็อัลหะดีษเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเห็นไม่ตรงกันก็กลับมาทบทวนอัลกุรอานและก็อัลหะดีษ ว่าเราควรจะดูแลลูกอย่างไรอินชาอัลลอฮ์แล้วพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงมีพระบัญชาไว้นะคะว่าทุกครั้งที่เรารำลึกถึงพระองค์พระองค์ก็จะให้ความสงบสุขร่มเย็นแก่เราแล้วก็ทุกครั้งที่ ขอมาอัพค่ะคำพูดที่ดีที่สุดคือคำพูดที่ชวนให้ทำความดี
ค่ะ
ค่ะอินชาอัลลอฮ์นะ
อันนี้ก็ต้องมีการสื่อสารกันไหมคะท่านอาจารย์มาเรียมในครอบครัว
อันนี้ สื่อสารอ๋อ ก็คุยกันนะเพราะนั้นการที่เราจะบอกลูกบอกคนในครอบครัวบอกว่าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีพระบัญชาให้เราทำแบบนี้ท่านรอซูลทำแบบนี้อินชาอัลลอฮ์
ค่ะ
ค่ะอันนั้นถ้า ญาติผู้ใหญ่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าโตกีทั้งหลายบอกว่ายาเขายังเด็กอยู่นะ
ค่ะ
เราก็จะบอกว่าญาติผู้ใหญ่รักหนูนะ อัลเลาะห์รักหนูอัลเลาะห์ให้หนูทำแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ในส่วนของลักษณะการเรียนรู้ที่ดีเนี่ยนอกจากจะเป็นในส่วนของสิ่งแวดล้อมแล้วก็บุคคลรอบข้างแล้วอะค่ะท่านอาจารย์เมียนเขาบอกว่าแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลายเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันสำหรับ การก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีอะค่ะ
ค่ะช่วงนี้เราคุยกันนะคะว่าแรกเกิดถึง2ปีเราจะมีวิธีการส่งเสริมการเรียนรู้ให้ลูกมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยก็คือเป็นคนดีมีความสุขแล้วก็เก่งด้วยเนี่ยทำอย่างไรวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้นะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่หลากหลายทำให้เขาเรียนรู้ได้อย่างกว้างขวางมีพัฒนาการที่ดีเก่งด้วยดีด้วยสุขด้วยเนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมหนึ่ง ตัวเราคุณพ่อคุณแม่แรกเกิดนี่คือตัวเรานี่แหละเป็นเครื่องมือเป็นของเล่นเป็นทุกอย่างให้กับคุณลูกแล้วก็บรรยากาศภายในบ้าน แล้วก็หลังจากที่พอ เขาโตพอสมควรเช่น1ขวบ2ขวบ
ค่ะ
เราก็พาเธอออกนอกบ้านไปเยี่ยมญาติพี่น้อง
ค่ะ
นะไปเจอเพื่อนที่เป็นญาติพี่น้อง
ค่ะ
ไปเจอคนข้างบ้านไปเจอสิ่งแวดล้อมต้นไม้พื้นดินอากาศ นกร้องนกบินว่าไป
ค่ะ
นั่นแหละค่ะคือความหลากหลายไม่ต้องไปดิ้นรนซื้อของเล่นแพงๆจากต่างประเทศมาให้แล้วกองอยู่เต็มบ้านแล้วอยู่ในห้องแอร์ปิดกระจกไม่ให้ไปเจอใครเดี๋ยวลูกสกปรกเดี๋ยวลูกไปเอาของไม่ดีนึกออกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือการปิดกั้น ทำให้เขาด้อยโอกาสในการที่จะออกสู่สังคมอย่างเข้มแข็งและปลอดภัย
อืมค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่เราคุยกันนะคะคุณผู้ชมสำคัญที่สุดก็คือให้เราคุณพ่อคุณแม่ทุกคนในบ้านเนี่ยกลับมาที่7อายะนั่นก็คือสุเราะห์ฟาติฮะห์
ค่ะ
ว่าเรามีความปรารถนาอย่างสูงส่งว่าให้เราเนี่ยอยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรงแนวทางที่ถูกต้องพ้นจากผู้ที่พระองค์ทรงโกรธกริ้วพ้นจากผู้ที่หลงผิดนะซึ่งพระองค์ทรงมีพระบัญชาไว้ในสุเราะห์อัลฮิจญ์สุเราะห์ที่15อายะที่87อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะละกอดอาตัยนากะซับอัมมินันมาซานีวัลกุรอานันอะซีม และโดยแน่นอนเราได้ให้แก่เจ้า7อายะที่ถูกอ่านซ้ำและอัลกุรอานที่ยิ่งใหญ่อินชาอัลลอฮ์นี่คือวิธีการแนวทางในการที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ให้คุณลูกเนี่ยเติบโตมาเป็นคนดีมีความสุขแล้วก็เป็นคนเก่งด้วย จากคำถามที่มีอยู่มากมายว่าเลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้ติดยาเสพติดเลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้ผิดเพศเลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้ติดเกม ค่ะวันนี้เราเห็นที่มานะคะว่า10ปีที่ผ่านมาเราได้ให้สิ่งเหล่านี้กับคุณลูกหรือไม่จนกระทั่งเมื่อลูกอายุ12ปี13ปีอยู่ม.1 ม.2 แล้วเขามีความประพฤติที่ไม่เหมาะสมเกิดความเสียหายเราก็จะโกรธเราก็จะทะเลาะกันเราจะลาจากความเป็นพ่อเป็นแม่ตรงนั้นต้องกลับมาทวนนะคะค่ะก่อนจากกันวันนี้คุณลีลามีอะไรที่ห่วงใยคุณผู้ชมสัก 1-2 ข้อ
ค่ะก็สำหรับในส่วนของการเลี้ยงดูนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คงจะต้องเป็น คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ผู้ที่อยู่รอบข้างนะคะก็จะต้องมีความเข้าใจในส่วนของพัฒนาการของเด็กแต่ละช่วงวัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย หลายๆคนอาจจะมี ข้อคับข้องใจนะคะสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรายืนอยู่ได้บนปัญหาก็คือในเรื่องของการขอดุอานะคะ เนียดให้ดีนะคะสำหรับในส่วนของการเลี้ยงดูเราก็ต้อง เนียดแล้วก็ ให้เขาเนี่ยได้อยู่บนหนทางอันเที่ยงตรงตามแนวทางกิตาบุลเลาะห์และซุนนะห์ค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์คุณครูคนสำคัญก็คือเด็กหญิงฮันนะ เป็นลูกสาวของคุณบุรหานและก็คุณฮุสนาสมันเลาะก็ขอพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความเมตตาคุ้มครองให้เขาเติบโตมาเป็นบ่าวที่ดีดูแลศาสนาให้กับพระองค์แล้วเราหลายท่านก็เห็นเขาก็อยาก เรียนแบบเรียนรู้เอาไปใช้ร่วมกันค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเราจะพบกันทุกวันเสาร์เวลา 11 น.ถึง 12 น.ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Ya Allah, Ya Allah, sisebenzakho ya Allah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.